สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามารีวิว รถนะครับ เป็น msx125sf ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ เป็นสีชมพู ชมพูดำ เมื่อก่อนจะเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับ แต่งเป็นสไตล์สปอร์ต แต่ตอนนี้มาทัวริง ก็มาดูอัปเดตล่าสุดเลย กล้องอาจจะสั่นไปนะ <laughs> นี่ครับ ดูรอบคันไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปดู ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็มาดู เป็น อุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบที่ ได้ทำการ ดัดแปลงใส่นะครับ ก็จะมี crash bar หลักๆเลยก็จะมี crash bar นะครับ crash bar ติดไฟสปอตไลท์ crash bar เป็นงานสร้างนะครับ ทำเอง งานทำเอง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็พอใช้ได้ เน้นใช้งานเป็นหลักนะครับ ใช้งาน กล่องท้ายเป็น กล่องท้าย ขนาด 45 ลิตรนะครับ 45 ลิตรตัวนี้ สติกเกอร์ ซื้อมาติดเองนะครับ ไม่ได้แถมมากับกล่อง แหลกท้ายเป็นของ SS นะครับ ถือว่าแข็งมากรุ่นนี้ผมว่า ใช้งานดี แม็กเป็นล้อขอบ 14 นะครับ ยางขอบ 14 อันนี้ข้างหน้าเป็นขนาด 100 ครับ 100/80/14 ยางหน้า ยางหลังก็ 120 80/14 โอเค มาดูฟังก์ชันกันต่อนะ อันนี้เป็น นะครับที่เพิ่มเข้ามาเนาะก็จะเป็น ชิวเป็นของ CB 500X ส่วนกระจก เมื่อก่อนใส่กระจกแต่งนะครับแต่ตอนนี้เอากระจกเดิมมาใส่แล้ว ตัวนี้เป็นวัดโวลต์ พร้อมที่ชาร์จ USB ครับ ชาร์จได้มีฟิวส์ตัด กล่องฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ไฟสปอตไลท์ผมได้ติดฟิวส์เพิ่มเป็น 15 แอมป์ ฟิวส์จะอยู่ใต้เบาะนะครับ เปิดยากไม่เปิดหรอก เรามาดูไฟนะครับ ไฟก็จะประมาณนี้นะ เวลาเราเปิดไฟ โอเค ตัวนี้ครอบถัง ใส่ครอบถังนะครับ ปกติส่วนนี้จะเป็นสีดำ แล้วก็ครอบท้าย ก็ใส่มา ตัวนี้ยกบังโคลนหลังขึ้นนะครับเนี่ยจะเป็นเหล็กรู แปลงใส่ เนี่ย บังโคลนหลังบังโคลนหน้ายกขึ้นหมด บาจับ ลืมบาจับนี่ก็ทำเองนะครับ ตัวนี้ สีงานสียังไม่เนียนเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งหัดทำเนาะ ก็ไม่ว่ากันรถใช้งาน นี่วัดโวลต์ในตัวนะครับ เห็นไหม สตาร์ท ตัวนี้จะมี ระบบสัญญาณการขโมยนะครับ นี่เป็นกุญแจ ล็อก พอเวลาเรากดล็อก ไฟตัวนี้จะขึ้น กดล็อก สตาร์ทมือได้นะครับ สตาร์ทมือ โอเค สตาร์ทด้วย รีโมทได้ พอเราจะดับเราก็กด ปลดล็อก อันนี้เป็น เรียกรถครับ กดหยุด ลืมบอกตัวนี้ไฟตาแมวเป็นไฟเบรกนะครับผมติดมาเป็นไฟเบรก เวลาเราเบรก เดี๋ยวผมสตาร์ทไหม เสียบกุญแจดีกว่าเดี๋ยวแบตหมด โอเคนะ ก็จะประมาณนี้ครับ รถ เน้นใช้งาน เดินทางไกลนะครับรถคันนี้ วิ่งไปกลับกรุงเทพ ไปมาแล้วนะครับ จะออกทริปก็จะประมาณ 400-500 โล ไปกลับก็ประมาณ เกือบ พันครับ ลืมอะไรอีกวะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ไฟทั้งหมด ส่วนอะไรเดิมยังอยู่นะครับล้อ พร้อมยาง แล้วก็กล่องท้ายขนาด 20 ลิตรที่ปลดออก ใครสนใจก็ทักเฟซเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ ประมาณนี้โอเค ภายนอกโอเคนะครับ เครื่องไม่ได้ทำอะไรครับเครื่องเดิม แต่ก็ไม่แน่ อาจจะทำ เพราะว่ารถใช้งานวิ่งไกลนะปวดตูด โอเคครับประมาณนี้แล้วกัน ที่จับมือถือที่วางแก้วน้ำสวิตช์เปิดปิดไฟสปอตไลท์ วัดโวลต์แล้วก็ที่ชาร์จ สัญญาณการขโมยติดเรียบร้อย โอเค ปั๊มยังปั๊มเดิมนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมากเอาเน้นของเดิมมาจากรถเลย มาดูกล่องครับข้างในกล่องมีอะไร เรามาดูกัน เลอะนิดนึงนะครับ รื้อบ่อย นี่ครับของต้องมีเลยครับติดรถ หน้าฝน อันนี้เป็น อะไรประแจนะครับ หน้ากาก ก็มีอะไรครับ ไปเก็บของนั่นนี่ สามารถ ปลดออกได้นะ กล่องสามารถเอาออกได้ โอเคครับประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆ ทำมานานแล้วไม่มีคนดูเท่าไหร่ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนจะมีอะไรใหม่เดี๋ยวมาอัปเดต